สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะส่องโพสต์โบหลังเลิกก๊อตส่องโพสต์โบเบญจวรรณหลังถูกแฟนหนุ่มก๊อตบอกเลิกฟ้าผ่า เรียกว่าทำเอาช็อกกันทั้งสตู เมื่อโบเบญจวรรณปล่อยโฮหลังถูกแฟนหนุ่มก็อต จิรายุ บอกเลิกก่อนเข้ารายการ โดยเธอนั้นได้กลั้นน้ำตาไม่อยู่ และถ้าใครได้ติดตามสาวโบจะเห็นได้ว่าในไอจีส่วนตัวของเธอได้ออกมาโพสต์คำคมที่ดูมีนัยยะมาตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้ว ซึ่งคาดว่าทั้งคู่ระหองระแหงกันมาสักพักแล้ว และโพสต์ล่าสุดได้โพสต์เมื่อ 4 วันที่แล้ว โดยได้เขียนแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ว่า It's only a thought and a thought can be changed แปลว่ามันเป็นเพียงความคิดและความคิดสามารถเปลี่ยนแปลงได้ พร้อมด้วยอิโมจิยิ้ม ท่ามกลางแฟนๆ แห่คอมเมนต์กันสนั่น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ